ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ธรรมสวัสดี ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ วันนี้ดวงดีแชนแนลขอเสนอเรื่องธรรมะในการดำรงชีวิตค่ะ ก่อนอื่นก่อนจะรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ค่ะ แก่นของการปฏิบัติก็คือการรู้กายรู้ใจของตนเอง ฉะนั้นการเรียนธรรมะไม่ใช่เรื่องของการนั่งสมาธิ การเดินจงกรม การกำหนดจิตอย่างนั้นอย่างนี้ กำหนดกายอย่างนั้นอย่างนี้ การเรียนธรรมะที่แท้จริง คือเรียนให้เห็นความจริงของร่างกาย เรียนให้เห็นความจริงของจิตใจ ถ้าเราเห็นความจริงของร่างกายแล้ว เราจะหมดความยึดถือในกาย ไม่ใช่ของดีของวิเศษ เพราะฉะนั้นต่อไปอะไรจะเกิดในร่างกายเราจะไม่ทุกข์ ถ้าเราเรียนรู้ความจริงของจิตใจว่าทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาสู่ความรับรู้ของจิตใจเป็นแค่ของชั่วคราว จิตใจก็จะหมดความหิวโหย ความดิ้นรนทุรนทุราย จิตใจก็ไม่ทุกข์ จิตใจมีความทุกข์ขึ้นมา ก็เพราะมันอยากอย่างโน้นอยากอย่างนี้ ฉะนั้นที่ว่าให้รู้ทุกข์ ให้ละสมุทัย ตัวสมุทัยก็คือตัวตัณหา หรือตัวความอยากนั่นละ ถ้าเราคอยรู้ความจริงของกาย เราก็จะหมดความอยากโง่โง่ ความอยากโง่โง่ เกี่ยวกับกายก็คือ อยากไม่แก่ อยากไม่เจ็บ อยากไม่ตาย ความอยากโง่โง่ในใจก็คือ อยากให้มีความสุขตลอดกาล อยากให้ไม่มีความทุกข์เลย ถ้าเราเรียนรู้กาย เรียนรู้ใจ เข้าใจความจริงแล้วนี่ ความอยากมันจะหมดไป อย่างเราอยากจะมีความสุขตลอดกาลในชีวิตเราผ่านความสุขมาเท่าไหร่แล้ว มันมาแล้ว มันก็ไปหมดละ เห็นไหม นี่คือความจริงของมัน มันไม่เที่ยง ความทุกข์ที่เราเกลียดชัง เราห้ามมันได้ไหม มันจะมาเราก็ห้ามมันไม่ได้ นี่คือความจริงของมัน ถ้าจิตเรายอมรับความจริงได้ ไม่ว่าความสุขหรือความทุกข์จะเกิดขึ้น จิตก็ไม่หลง ความสุขมาจิตก็ไม่ประมาท รู้ว่ามันเป็นของชั่วคราว ถ้ามันจะหมดไป ก็ไม่เสียดงเสียดายมัน ความทุกข์จะผ่านเข้ามา เราก็ไม่เสียอกเสียใจ รู้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา มาได้เดี๋ยวมันก็ไปเอง ไม่ต้องทำอะไร มันก็ไปได้ ทุกอย่างผ่านมาผ่านไป ผ่านมาผ่านไป เรามีชีวิตอยู่เหมือนความฝันไปวันหนึ่ง ถ้าเราเห็นอย่างนี้โลกนี้เหมือนความฝัน ฝันว่าสุข ฝันว่าทุกข์ พอตื่นนอนมาก็ว่างเปล่า ไม่มีอะไร ฉะนั้นเราคล้ายๆเราหลงอยู่ในโลกของความคิด ความฝันตลอดเวลา ถ้าเมื่อไหร่เราตื่นขึ้นมา เราก็จะพบว่าทุกอย่างว่างเปล่า ไม่ได้มีอะไรหรอก มีแต่ของที่เกิดแล้วก็ดับไป ฉะนั้นต่อไปเวลาความสุขเกิดขึ้น เราก็ไม่หลงยินดี รู้ว่าไม่นานมันก็ไปแล้ว ความทุกข์เกิดขึ้น เราไม่ได้ยินร้าย ก็รู้ว่ามันมาได้ เดี๋ยวมันก็ไป ทุกอย่างไม่ยั่งยืนหรอก กุศลเกิดขึ้น เราก็รู้จิตใจที่เป็นกุศลมันก็ชั่วคราว ฉะนั้นเราจะไม่บ้าบุญ ไม่หิวบุญ หลายคนคิดว่าทำบุญเยอะๆ เอาเงินไปถวายพระเยอะๆ ได้บุญเยอะๆ แล้วชีวิตจะดี ชีวิตจะมีความสุขตลอดกาล จะบรรลุมรรคผลนิพพาน มรรคผลนิพพานไม่ได้บรรลุ เพราะการบริจาคเงิน มรรคผลนิพพานบรรลุ เพราะว่าเราสามารถเห็นความจริงของกายของใจได้ กายนี้เป็นก้อนทุกข์ จิตใจก็ไม่ใช่ของวิเศษอะไรหรอก ถ้าเราปล่อยวางได้ ตรงนั้นละเราจะพ้นจากทุกข์ กายเป็นตัวทุกข์ เราปล่อยวางกายก็คือเราพ้นจากทุกข์ได้ จิตนี่เป็นตัวทุกข์ ไม่มีความยั่งยืนแน่นอน ถ้าเราไม่ยึดถือจิต เราก็ไม่ทุกข์เพราะจิตอีกต่อไป ฉะนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าจะอยู่ในกฎของคำว่าให้รู้ทุกข์ รู้กายอย่างที่กายเป็น รู้ใจอย่างที่ใจเป็น รู้ไปเรื่อยๆ จะยืน จะเดิน จะนั่ง จะนอน คอยรู้สึกตัวไว้ ร่างกายที่ทำไมต้องยืน ต้องเดิน ต้องนั่ง ต้องนอน ต้องเปลี่ยนอิริยาบถ ต้องหายใจเข้า ต้องหายใจออก ทำไมมันต้องกินข้าว ทำไมมันต้องขับถ่าย ทำไมมันต้องดื่มน้ำ ทำไมมันต้องปัสสาวะ เพื่อหนีทุกข์ไปเรื่อยๆ เพราะในความเป็นจริงแล้ว มันถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลา จิตใจเที่ยวแสวงหาความสุข ก็เพราะว่าอยากหนีทุกข์ ความเป็นจริงก็คือจิตใจมันไม่เคยให้ความอิ่มความเต็มกับเราหรอก มันขาดมันบกพร่องอยู่ตลอดเวลา ความหิวในใจเราไม่รู้จักสิ้นสุด ที่มันหิวมันหิวอะไร มันอยากให้กายให้ใจเป็นสุข มันอยากให้กายให้ใจไม่ทุกข์ ความอยากทั้งหลายที่เรามี มันก็ลงมาอยู่ รวมลงมาตรงที่อยากให้กายให้ใจมีความสุข อยากให้กายให้ใจไม่ทุกข์ แต่ถ้าเราเห็นความจริง กายนี้คือทุกข์ใจนี้คือทุกข์ ไม่ใช่ของวิเศษหรอก เราอาศัยมันชั่วครั้งชั่วคราว ไม่ยึดถือ เราก็ไม่ทุกข์ เพราะกายเพราะใจ แต่ถ้าเรายังไม่เห็นความจริงของกายของใจ เรายังยึดถืออยู่ มันจะเกิดความอยาก ความอยากคือตัวสมุทัย ตัวตัณหา เราอยากอะไรบ้าง ก็อยากให้กายให้ใจมีความสุข อยากให้กายให้ใจไม่ทุกข์ อย่างอยากรวยก็เพื่ออะไร โอ ร่างกายเราจะได้สบาย จะได้ซื้อของมากินมาใช้ เห็นไหม สุดท้าย อยากรวยเพราะว่าอยากให้ร่างกายมีความสุข อยากให้ตัวเลขในบัญชีเยอะๆ แล้วสบายใจ นี่อยากให้จิตมีความสุข ฉะนั้นเราไปสังเกตให้ดี ความอยากของเรา มันเนืองด้วยความรักกายรักใจ ความรักแบบไม่ฉลาด ไม่รู้ความจริงของร่างกายของจิตใจ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงสอนบอกให้เรารู้ทุกข์ รู้เรื่อยๆ ถึงจุดหนึ่ง เราจะละสมุทัย ละความอยากได้ เราจะไม่อยากหมดความอยากว่าร่างกายจะต้องเป็นอมตะ ต้องหนุ่มสาวตลอดกาล ต้องแข็งแรงตลอดกาล นี่มันเป็นความอยากที่ไร้เดียงสา พอเราเข้าใจความจริง เดินปัญญามากๆ รู้ความจริงของร่างกายแล้ว ความอยากที่ไร้เดียงสาเกี่ยวกับร่างกายก็ไม่มี ถ้าเราเรียนรู้ความจริงของจิตใจมากๆ ความอยากที่ไร้เดียงสาในจิตใจก็ไม่มี อย่างอยากให้จิตใจมีความสุขตลอดกาล แล้วก็เที่ยวคิดเอาว่าทำอย่างนี้แล้วจะดี ทำอย่างนี้แล้วจะสุข ดิ้นไปเรื่อยๆ ตลอดชีวิตก็ไม่เจอหรอกความสุข เมื่อไหร่เรารู้ทุกข์ได้ กายนี้คือตัวทุกข์ จิตนี้คือตัวทุกข์ เราจะละสมุทัยได้ คือละความอยากที่พวกเราภาวนากันจะเป็นจะตาย ทำอย่างไรจะถูก ทำอย่างไรจะถูก ไปดูเลย สิ่งที่อยู่เบื้องหลังก็คือความอยาก อยากพ้นทุกข์ อยากมีแต่ความสุข คิดทุกวันทำอย่างไรจะถูก ทำอย่างไรจะดี คิดอยู่อย่างนั้นละ นั่งแบบไหนจะถูก นั่งแบบไหนจะดี กำหนดจิตอย่างไรจะถูก กำหนดจิตอย่างไหนจะดี เรามัวแต่ไปสนใจในเปลือกของการปฏิบัติ แก่นของการปฏิบัติ ก็คือการรู้กายรู้ใจของตัวเอง รู้สึกไป ดูความจริงของมันไป ไม่ใช่ดูให้มันหายทุกข์ แต่ดูจนกระทั่งจิตมันยอมรับความจริง กายนี้เป็นก้อนทุกข์ จิตนี้ไม่สมอยากหรอก เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ความสุขก็ไม่ยั่งยืน ความทุกข์ก็ไม่ยั่งยืน กุศลอกุศลก็ไม่ยั่งยืน จิตก็เลยไม่ยึดถืออะไร จิตก็ไม่ยึดถือจิต นั่นละจิตถึงจะพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีปัญหาหรอกว่านั่งสมาธิจะกำหนดจิตแบบไหนถึงจะถูก เดินจงกรมท่าไหนถึงจะถูก ถ้านั่งสมาธิแล้วลืมกายลืมใจ ก็เรียกไม่รู้ทุกข์ ไม่ถูกหรอก เดินจงกรมก็บังคับกายบังคับใจ ไม่ได้รู้ทุกข์ แต่ไปพยายามบังคับกายบังคับใจ ไม่ได้รู้กายอย่างที่กายเป็น ไม่รู้ใจอย่างที่ใจเป็น ก็ไม่ถูกหรอก เพราะฉะนั้นพอทำอย่างนี้ ครูบาอาจารย์บอกไม่ถูก ก็ไปทำอีกอย่างหนึ่ง มาส่งการบ้านอีก มันก็ไม่ถูกอีก เพราะมันมัวแต่ทำโน่นทำนี่ มันละเลยการรู้กายรู้ใจของตัวเอง จับหลักให้แม่น แล้วการปฏิบัติจะไม่ยาก แล้วเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองในเวลาไม่นานหรอก เคยทุกข์มากก็จะทุกข์น้อยลง เคยทุกข์นานๆก็จะทุกข์สั้นลง แล้วฝึกให้ดี ต่อไปไม่ทุกข์ ความทุกข์อยู่แต่ในร่างกาย แต่ในจิตใจเราจะไม่มีความทุกข์อีกต่อไป ค่ะ ลองฝึกสมาธินั่งภาวนากันบ่อยๆ แล้วท่านจะมีสติปัญญาในการดำรงชีวิต ให้รู้ทุกข์แล้วเราจะพ้นทุกข์ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน แหล่งที่มาเนื้อหาข้อมูลที่นำมาตีแผ่เผยแพร่ให้กับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เพื่อเป็นธรรมทาน มาณที่นี้หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยบำเพ็ญมา เกิดผลประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในศีลในธรรม ทุกคนทุกท่านด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ